ครับ นี่นะครับ ผมจะมา test รีโมท Radio Link นะครับ ตัว RC6GS นะครับ ตัวนี้นะครับ สงสัยกันมานักหนานะครับว่ามันได้กี่เมตร เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปทดสอบนะครับ โดยใช้รถ buggy ตัวนี้นะครับ ไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ Hobbywing ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องต้นจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะนับหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวัดระยะทางว่าได้กี่เมตร โอเคครับ อ่า ทดสอบการทำงานครับ ลองเลี้ยวครับ โอเคป่ะ ทดสอบง่ายๆ ไปเลย ดูความไกลมันนะครับ สเปคมันได้ สี่ร้อย เมตรนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผม สองร้อย เมตร ผมก็เดินเหนื่อยแล้วนะครับ ครับ มีโชเฟอร์ทดสอบนะครับ ครับ นู่นนะครับ คนบังคับยืนอยู่ต้นไม้นะครับ เบรก เบรก หยุดแล้ว ไปอีก ไปต่อ ไปต่อ เบรก อ่า พอ
ยังเลี้ยวอยู่
อ่า ไป ไปอีกครับ ได้อยู่ ไป ไปเลย เบรก เบรก
เลี้ยวอยู่วะ
ไม่ อ่ะ เราเบรก อ่ะ ได้เว้ย ไปต่อ นู่น คนบังคับ เบรก ไม่ได้นะครับ ถือว่าสุดการทำงานนะครับ อ่ะ ลองมา อ้าว ยังได้อยู่ อ้าว ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ยังได้อยู่ครับ สองนาทีกว่าแล้ว ตอนนี้เรามากี่เมตรแล้วไม่รู้ พอหยุด หยุด หยุดจอนิ่งเลย
สามร้อยกว่าสามร้อยยี่สิบสี่
พอ เหยียบเบรกค้างไว้
สามร้อยสามสิบสาม
นี่นะครับ สุดที่ สุดที่สามร้อยสามสิบสามเมตรนะครับตอนนี้สัญญาณมาไม่ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว ซูมก่อน นี่นะครับผมใช้แอปวัด นะครับสามร้อยสามสิบสามเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับสี่ร้อยเมตรนะครับระยะราบ โอเคนะครับอันนี้ผมทดสอบให้เลยก็คือสามร้อยเมตร อ่ะเรามาดูกันว่า ระยะทางมันไกลแค่ไหน โอเคครับขอบคุณครับ กลับแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาดูว่า ระยะทางที่เราทดสอบ รถบังคับด้วยรีโมท Radio Link RC6GS มันระยะไกล เท่าไหร่นะครับก็ผลสรุปมาแล้วว่าสามร้อยสามสิบสามเมตรนะครับ โดยประมาณ นะครับโดยประมาณก็สี่ร้อยเมตรนะครับแต่เราเล่นจริงๆก็ร้อยเมตรก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับน้อง น้องต้นของเรานะครับเป็นผู้ทดสอบให้นะครับ ยืนอยู่ที่สามร้อยสามสิบสามเมตรนะครับ นะครับ อ่าน้องต้นลองบังคับดู
ไม่ได้ยินนะเนี่ย
ลองบังคับดู บอกนะต้นลองบังคับดู
นะต้นบังคับหน่อยนะต้น
อ่านะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ